เรื่อง หมาป่ากับคันธนู นายพรานผู้หนึ่งถือคันธนูคู่ใจออกไปล่าสัตว์ในป่า เขาล่าแพะได้ตัวหนึ่ง จึงยกมันขึ้นพาดบ่าและเดินทางกลับบ้าน ระหว่างทางเขาได้พบกับหมูป่าตัวหนึ่ง เขาจึงวางแพะลงและยิงธนูใส่หมูป่าอีกหนึ่งตัว แต่หมูป่ากลับต่อสู้และตรงเข้ากริดนายพรานด้วยเขี้ยวอันแหลมคมจนทำให้นายพรานถึงแก่ความตาย ไม่นานนัก หลังจากนายพรานเสียชีวิตลง เจ้าหมูป่าก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหว แล้วตายลงไปเช่นกัน เพียงครู่หนึ่ง หมาป่าตัวหนึ่ง เดินผ่านมาพบศพของแพะและนายพราน หมูป่า และคันธนู หมาป่าดีใจมาก พร้อมกับพูดว่า โอ้ คันธนูนี่ช่างวิเศษจริงๆ ดูสิว่ามันได้บันดาลอาหารให้ข้ามากมายแค่ไหน เมื่อพูดจบมันจึงหยิบคันธนูขึ้นมา พยายามขึงสายธนูให้ตึง และได้ยิงลูกศรปักท้องตัวเองตายในทันที นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความโลภและความเขลาทำให้พบจุดจบที่น่าเวทนา